เราจะมาถามพี่ไพ่กันว่าคุณมีพลังงานหรือดวงวิญญาณที่คอยตามติดคุณหรือเปล่าเนาะ แล้วพลังงานเหล่านั้นมาเพื่ออะไรนะคะเนาะ เป็นคลิปแบบ โฮโรโฮโรนิดนึงนะคะจากสำรับนี้เนาะ ฟังเอาไว้เป็นความบันเทิงแก้เหงาเนาะนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้แม่หมอจะทำเสียงแบบขนลุกขนลุกนิดนึงเนาะ <laughs> ทำเสียงแบบลึกลับนะคะโฮโรโฮโรนะคะ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเป็นคุณนะคะพลังงานแรกก็คือ Queen of Wands ค่ะ คนเก่งคนมีฝีมือนะคะแล้วก็มีความมั่นใจมากๆเลยกับสิ่งที่คุณทำในทุกๆเรื่องนะคะโดดเด่นไปในเรื่องของการทำงานนั่นเองค่ะ strong มี power มากๆเลยนะคะกับพลังงานที่เป็นคุณกับราชินีไม้เท้าค่ะเนาะ สัญญาณเพิ่มเติมเนาะ6ไม้เท้าค่ะคุณประสบความสำเร็จนะคะหลายๆเรื่องมาแล้วด้วยนะคะเนาะแล้วคุณมีประสบการณ์มากๆเลยนะคะและจะนำความ สำเร็จมาสู่คุณนะคะในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ สัญญาณต่อมาค่ะ The World โอ้โหคุณกำลังเรียนรู้นะคะกับเรื่องราวต่างๆรอบตัวด้วยศักยภาพของ ความเข้าใจนะคะต่อเรื่องราวต่างๆเนาะเรียนรู้จากประสบการณ์รอบตัวของคุณเพื่อนำความสุขมาสู่ชีวิตนั่นเองค่ะเนาะสัญญาณต่อมาค่ะ King of Wands โอ้โห Queen of Wands King of Wands เนาะสัญญาณคู่ขึ้นมาค่ะคุณน่าจะมีคู่ที่ดีนะคะเนาะแล้วก็มีไฟมี passion พอๆกันเลยนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนาะในตอนนี้ค่ะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานการเรียนได้ค่ะเนาะแล้วก็มี power ที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะกับราชาไม้เท้าภาพนี้นั่นเองนะคะเนาะ สัญญาณของคนที่เกิดในธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูค่ะเนาะและสำหรับคนที่เกิดใน วันเสาร์นะคะ The World ค่ะเนาะโดดเด่นโดดเด้งมากๆเลย The World เป็นธาตุดินได้ค่ะพฤษภกันมังกรนะคะ สัญญาณนะคะพี่ไพ่ <laughs> กระซิบถามพี่ไพ่แบบไม่กล้าออกสื่อนะคะถามในจิตแล้วกันเนาะ สัญญาณแรกค่ะ Hierophant ค่ะคุณมีความศรัทธานะคะเนาะ ต่อความดีต่อแสงสว่างนะคะต่อสติปัญญาของคุณด้วยก็ได้ค่ะเนาะ เรารู้สึกถึงความเชื่อและความศรัทธาค่ะเป็นทิศทางที่ดีนะคะและเหล่าวิญญาณเหล่านี้นะคะก็รู้สึกศรัทธาด้วยเช่นกันค่ะเนาะมีเชื่อในเรื่องของความดีก็ได้นะคะเนาะตรงตัวมากๆเลยค่ะสัญญาณต่อมาก็คือ The Hermit นะคะคุณรักการเรียนรู้นั่นเองค่ะเนาะชอบศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลหาความรู้ค่ะเพื่อนำแสงสว่างดีๆนะคะนะมาสู่ชีวิตของคุณเนาะ The Hermit ค่ะ สัญญาณต่อมา The Tower ค่ะและอยู่คุณกำลังอยู่กับสถานการณ์ของการตื่นรู้การเรียนรู้ก็ได้ค่ะเนาะกับเรื่องราวต่างๆที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้ด้วยความเข้มข้นเลยกับ The Tower ภาพนี้เนาะสัญญาณของ Big Ben สัญญาณของกาลเวลาที่จะปลุกศักยภาพของคุณขึ้นมาในตอนนี้ด้วยก็ได้ค่ะเนาะให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในปัญญาของคุณการศึกษาแสวงหาความรู้ของคุณแสงสว่างจะนำพาคุณค่ะไปเจอความสุขอย่างแน่นอนจากสถานการณ์ที่คุณจะจำเป็นจะต้องเรียนรู้นั่นเองค่ะเพราะว่าคุณมีพรสวรรค์ค่ะเนาะคุณสามารถเชื่อมโยงนะคะต่อเซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณได้แม่นยำค่ะและคุณเป็นคนที่รอบรู้ค่ะเนาะเป็นคนที่มีฝีมือนะคะชอบเรียนรู้แล้วก็มีอาจจะมีสติหรือว่าอาจจะมีสมาธินะคะที่นิ่งมากๆด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ เนาะกับสายสัญญาณเพิ่มเติมนะ โอ้เด็กถือเหรียญค่ะคุณมีความจริงจังตั้งใจนะคะเป็นจิตวิญญาณภายในส่วนลึกของคุณเลยก็ได้ค่ะเนาะ เนาะความจริงจังตั้งใจของคุณเพื่อที่จะนำความสุขนำแสงสว่างมาสู่คุณนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความมั่งคั่งและมั่นคงนั่นเองนะคะเนาะ สัญญาณต่อมาคุณมีพลังงานที่คอยตามติดคุณอยู่แน่นอนค่ะเนาะอาจจะเป็นความกลัวนะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานใดก็แล้วแต่ค่ะที่ทำให้คุณเกิด power เกิดความเข้มแข็งขึ้นมาในตอนนี้ก็ได้นะคะกับคำว่า The Cinema ภาพนี้นั่นเองค่ะเนาะ สัญญาณต่อมาค่ะจิตวิญญาณพลังงานดวงนี้ค่ะเนาะเหมือนจะนำพาคุณค่ะค่อยๆเรียนรู้จากสถานการณ์ของปัญหาและทำให้คุณได้เคลื่อนคล้อยผ่านปัญหาของคุณนะคะเนสิ มันเป็นพลังงานนะคะที่เข้ามาทำให้คุณนะคะผ่านพ้นจากอุปสรรคนั่นเองค่ะเขาหน้าที่จะคอยปกป้องคุณนั่นแหละนะคะ สัญญาณต่อมามาแน่นอนค่ะดูสีดวงตาเต็มไปหมดเลยนะคะอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกของคุณได้ค่ะเนาะและภาพนี้เพิ่งจะเห็นภาพนี้ค่ะโผล่มาด้านนี้นะคะเป็นรูปหน้าคนเนาะ ไม่เคยสังเกตเลยค่ะพอพูดว่ามีขึ้นมาก็เห็นเลยนะคะเนาะอาจจะเป็นโฮโรนะคะเนาะจิตใต้สำนึกคุณหรือเป็นจิตวิญญาณใดก็แล้วแต่ค่ะที่คอยคุ้มครองคุณอยู่นั่นเองเนาะทำให้คุณผ่านพ้นกับเรื่องราวปัญหาเนาะ จากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกใดนั่นเองเนาะแต่เวลานี้ค่ะจุดเด่นก็คือความขยันและความภาคเพียรของคุณเนาะ จะนำพาซึ่งการเงินที่มั่งคั่งมั่นคงมาสู่คุณด้วยนะคะ โอ้ยขนลุกเลยเมื่อกี้พอเห็นภาพหน้าคนเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยนะคะเชื่อไหมจริงๆนะคะ เรารู้สึกว่าคุณมีพลังงานที่คอยตามติดคุณนะคะเนาะแต่มาช่วยมาส่งเสริมคุณนั่นแหละเนาะ ความรู้สึกของเรานะคะบ่งบอกแบบนั้นจริงๆสัญญาณต่อมานะคะโอ้โห อัศวินไม้เท้าค่ะพลังงานนี้ค่ะทำให้คุณมีไฟหรือมี passion มากๆเลยก็ได้ค่ะเนาะช่วยปลุกความคิดจินตนาการของคุณค่ะโลดแล่นมากๆเลยในหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบได้ค่ะเนาะ โอ้ The Lover นะคะ คุณมีพลังงานแห่งความรักที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะเนาะ เชื่อมั่นได้เลยว่าพลังงานความรักของคุณนะคะ คุณจะเจอแต่พลังงานหรือจิตวิญญาณดีๆ ที่คอยมาคุ้มครองคุณทำให้คุณผ่านพ้นจากสถานการณ์ปัญหาของคุณ และทำให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำนะคะ การกระทำเท่านั้นค่ะ ที่จะส่งผลดีสำหรับชีวิตของคุณนั่นเองเนาะและคุณมีพลังงานแห่งความรักในเส้นทางแห่งความรักจากภาพนี้นะคะ สามารถเชื่อมโยงจิตวิญญาณของคุณได้นะคะเนาะ จากวิญญาณนะคะ หรือพลังงานใดที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ก็ได้ค่ะ สัญญาณต่อมา10ถ้วยค่ะ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็น สมรภูมิไหนภพภูมิไหนนะคะ ต่างล้วนแล้วมีครอบครัว ต่างล้วนแล้วมีความรักแหละเนาะและพลังงานนี้ค่ะ จะทำให้คุณนะคะ ไปเจอกับความสุขในชีวิตรักครอบครัวของคุณด้วยค่ะ กับ10ถ้วยนะคะ โอ้โห ดูสิ ถึงแม้จะมีเปลวเพลิงนะคะ ที่แบบโอ้โหกระโชนกระเชนกระโชนกระเชนก็มาเนอะพูดเวอร์จังเลยอะแต่ก็มีความสุขนะคะ เมื่อครอบครัวมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะเนาะอาจจะชวนโฮโรนิดนึงค่ะจะปลุกจิตสำนึกภายในของคุณนะคะ ให้ตื่นรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ จากเรื่องราวของการกระทำนะคะ รวมไปถึงในโฮโรต่างๆ ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะเนาะให้คุณเชื่อมั่นนะคะ จากเรื่องราวนี้ก็ได้ค่ะเนาะเนาะ เป็นพลังงานดีๆนะคะ ที่คอยสนับสนุนคุณอยู่อย่างแน่นอนค่ะเนาะเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆด้วยนะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ จาก พลังงานที่คอยตามติดคุณก็มาในรูปแบบของความรักนะคะ แล้วก็ปรารถนาดีนั่นเองค่ะเนาะขอบคุณทุกการเขียนคอมเมนต์ให้กับเรามาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ